มื้อนี้นะมีทางอันนั้นเพิ่นไปจับโจรอยู่วัดพุ่น
แม่นนี่เด้ไกลไปนี่เด้
แม่นข่อยกำลังถ่ายคลิปอยู่อยู่ค่ะ แล้วเพิ่นเขาลักขึ้นเฮือนเขาล่ะวะ
โอ้ อืม
เขาเขามีกล้องวงจรเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นน่ะบ่บ่ฮู้ว่าเขามีกล้องวงจร
โดย
บัดนี้เขาแจ้งมันก็เลยไปนำเอาข่อยก็ย้านเด้อจังใดก็ขอบใจเด้อสะฝนเด้อเนาะเบิ่งแย่งกันไปละคนใกล้
โดย โดยบ่เป็นหยัง
เมื่อเช้านี่เนาะ <coughs> สะบุญก็มาอยู่พี่น้องเอ้ย ผัดเฮาก็บ่ได้สังเกตอ่าเฮาบ่ได้สังเกตว่า มันบ่ได้ล็อกบ่หรือว่าจังใดเดี๋ยวสิถามทางน้องเพิ่น เดี๋ยวสิเข้าเบิ่งทางในเบิ่งเด้อขออนุญาตเข้าในพี่น้องเอ้ยก็สิหกให้จักหน่อยเนาะ ล็อกแล้วบ่หามมื้อนี้
ยัง
เอ้ยเบิ่งเบิ่งโอ้บ่นอนผู้สาวเพิ่น เนี่ยเสียหรือบ่เสียเฮาก็บ่ฮู้แล้วเพิ่นหรือว่าน้องบ่ได้ล็อกไว้บ่หรือว่าจังใด เปิดหน้าปึ้งๆปูปลาว่า มันเห็นมันโดดไปปิด ไปปิดโดดบัดแม่ไปเช้านี่บัดเห็นปิดอยู่ประตูน่ะ วันนี้ปูปลามันไปนั่งรถมันมาแม่บุญ ประตูปองเยี่ยมเอ้ยแม่น่ะเปิดว่าอยู่อันข้างเอ้ยแม่นอน อืม เฮาสุกแล้วบัดนี้มันโดดไปนำเฮาไปวัด เฮาว่าเออแล้วสิกลับไปเบิ่งบัดนี้สะพลจะโทรบอกบัดนี้ว่าประตูเฮือนห้องน้องนี่น่ะเปิดอีกแล้วปองเยี่ยมน่ะว่า อ่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยหามาพ่อกันมานี่แวะเข้ามาเยี่ยมทางเฮือนน้องเมย์พี่น้องได้ยินแต่น้องทางน้องปูปลาบอกว่าเมียบุญเอ้ยว่าลูกเห็นประตูปงเยี่ยมน้องเมย์น่ะไขว่าซั่น มานี่ทางสะพลกับโทรบอกว่าเห็นทางประตูน้องเมย์น่ะไขว่าซั่นมาเบิ่งเด้อแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยมาเช้านี่น่ะคือบ่ได้เห็นไขสะพลเอ้ย
แม่นมื้อเช้านี่ก็คือแหน่มื้อนี้ต้นสะบุญมาก็เห็นเห็นสะบุญอยู่ได้
เออ แม่นแม่นข่อยก็นั่นอยู่เนาะอ่ะสบายดีเด้อทางสะพล ข่อยมาอยู่เช้านี่แต่ข่อยก็จนเข้าเอาพัดลม
โดย
ข่อยก็หาช่องมึงอยู่ข่อยหากบ่ได้เห็นประตูใบนี่ไขอะ บัดข่อยไปว่าเห็นแต่น้องปูปลาว่าแม่ว่าอันประตูปองเยี่ยมเอ้ยแม่น่ะไขได้ลูกไปอัดให้ว่า
โอ้ เพิ่นมาเมื่อกี้ก็ไข่ปะง่าย
บัด บัดเช้านี้ข่อยจนมาพัดลมคันข่อยมันไขข่อยก็ต้องเห็น
แม่นมื้อเช้าก็แหนมเบิ่งอยู่กับก็บ่ได้ไข่ตอนที่ว่ายังบ่ทันได้ไปเทปูน
อื ม
แต่ไปเทปูนทางหลังหลังจากที่อันน้องธันวาเพิ่นนอนเลย
เออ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 
เทปูนทางหลังเด้พากันอยู่ทางหลังเนาะอันทางสมสมเมก็ไปอยู่ทางหลังผมว่า
เออเออ
บัดนี้พากันแล้วแล้วพากันออกมามานั่งเล่นอยู่นี่เพิ่นแนมเบิ่งเอ้าประตูคือไขว่าแม่นไผมาว่ะ
อ๋อ หรือว่ามีคนขึ้นบ่เนาะสะฝน
อันนี้ก็กวดเบิ่งเครื่องของก่อนซะ
นั่นแหละว่านะ
ดู
เฮาก็เครื่องของน้องเฮาก็บ่ฮู้ว่ามีหยังหัก มื้อนี้นะมี ทางอันนั้นเพิ่นไปจับโจรอยู่วัดพุ่น
แม่นนี่เด็กไกลไปนี่เลย
แม่น ข่อยกำลังถ่ายคลิปอยู่อยู่ค่ะ แล้วเพิ่นเขาลักขึ้นเฮือนเขาล่ะว่ะ
อ๋อ อืม
เขาเขามีกล้องวงจรเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นน่ะบ่บ่ฮู้ว่าเขามีกล้องวงจร
โดย
บัดนี้เขาแจ้งมันก็เลยไปนำเอาข่อยก็ย่านคิดย่านนะนะ
โดย
ว่าทางน้องเพิ่นก็ บ่บ่ได้อยู่เฮือนหั้นนะจังใดก็ฝากทั้งสะพลเบิ่งนี่เด้อ
โดย
ทางแม่น้องมวยก็บอกแล้วอยู่ครบเราแม่มวยเอ้ยเจ้าเทใกล้ ฟังให้นี่เด้อข่อยว่า อืมเฮ็ดจังไดน้องก็จักอีกจักสี่ห้ามื้อพุ่นแหละสะพลเด้
โดย
ยังกินยังบ่ได้ยังอ้วกยังหยังอยู่
แม่นได้ผ่าตัดใหม่
อืม เพิ่นกินอันนั้นนะสะฝน อืม ข่อยก็เลยว่าเอ้าว่าสร้างเป็นได้ยินแต่น้องปูปลาเว้าเช้าว่าแม่ว่าอันลูกน่ะเห็นอันประตูเอ้ยมีเอ้า เดี๋ยวอันเดี๋ยวจังเว่เบิ่งว่าเพิ่นน่ะไปน้ำไปเยี่ยมเอื้อยน้ำแล้วข่อยเข้าวัดเพิ่นก็เข้าน้ำบัดนี้
อ๋อ
บัดนี้ผัดเห็นเจ้าอันนั้นไปว่าอ้าวตกใจอีกเอาคือว่าขึ้นไปอยู่เช้านี่ข่อยว่า เดี๋ยวสิเข้าไปส่องเบิ่งทางในเฮือนก่อนเด้อสะฝนเด้อจังใดก็ขอบใจเด้อสะฝนเด้อเนาะเบิ่งแย่งกันไปละคนใกล้คนทัดกันสะฝนเด้อเฮ็ดจังใด
โดย โดยบ่เป็นหยัง
น้องก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเป็นนะนี่ข่อยก็ได้
แม่นมื้อนั้นก็คือจังอันเลิกเวียกมาก็เห็นหนังอยู่นี้หั้นนะ
อ่า นางอยู่มันเจ็บอยู่
แม่นคือกับบ่ได้เห็นเพิ่นเว้าหยังหั้นนะ
เจ็บอยู่ว่าสิไปหาหมอแล้วพ่อเฒ่าว่าอันขี่เอาขี่รถได้บ่คันบ่ได้แล้วมาพ่อเฒ่าสิไปเอาเพิ่นละยู่รถลงเพิ่นว่ายู่รถลง วิทย์แล้วบัด มันเจ็บป๊าบรถมันเครื่องบ่แพ้รถรถก็บ่ได้ล้มแห้งหรอกค่อยล้ม
อืม
เพราะว่าจะเจ็บนะ ก็เลยไปหาหมอหมอก็ให้สั่งผ่าตัดให้ค้างคืนไปเลย
โอ้โดย
แหละคันว่าซุมเจ้าใส่ซุมเจ้าอีแล้วเบิ่งให้เนาะ
แม่นก็แนมอยู่
เบิ่งให้แน่ซ้ำมันออกมาสะผลเอ้ยคันออกมาก็สิให้มาอยู่พี่แหละให้แม่เฒ่ามาอยู่น้ำซ้ำน้องเฮ็ดกินเองยังได้นะ
โดย
คันสิเมื่ออยู่พุ่นผัดปะพี่หลายมื้อบัดนี้
แม่น ช่วงนี้ก็เพิ่นว่าระบาดแรงเลย
แม่นทางบ้านเพิ่นก็เว้าคือกันเริ่มมีอีกแล้วเพิ่นว่ามีหยังของคนบ่ได้ยังเดี๋ยวนี้เขาว่า
แม่น
เครื่องของน้ำโฮงเฮียนเป็นพัดลมเป็นหยังเอาไว้จนเบิดเพิ่นว่า เขาว่าฮะระมัดระวังเลยเฮาก็ได้คือสามโมและแฟบแล้วก็จนบ่มี
แม่นอิหยังก็เอาเบิด
อืม
อัน ปักเสียบก็ยังเอา
อืม
ก็ถือว่าปักเสียบก็ยังเอา
เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนน้องมีก่อนเด้อสะฝนเด้อขอบใจหลายๆเด้
โดยโดยสบายดี
อสบายดีเด้อ เดี๋ยวสิขึ้นเบิ่งก่อน โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ จับดูลูก ใช้น้องปูปลามานำพี่น้องเอ้ยมาโอ้เพิ่นไปเอาน้องเพิ่นเลย โอ้ย เมื่อเช้านี่เนาะ <coughs> สบุญก็มาอยู่พี่น้องเอ้ย ผัดเฮาก็บ่ได้สังเกตเฮาบ่ได้สังเกตว่า มันบ่ได้ล็อกบ่หรือว่าจังใดเดี๋ยวสิถามทางน้องเพิ่น เดี๋ยวสิเข้าเบิ่งทางในเบิ่งเด้อขออนุญาตเข้าในพี่น้องเอ้ยก็สิหกให้จักหน่อยเนาะ เบิ่งยังหยังบ่พัดลม โอ้พัดลมยังครบยังครบอยู่พัดลม พัดลมข้าวสารเพิ่นนี่ เอ้ย นี่หยังนี่ ก็กวดมันก่อน มีคนขโมยได้ในบ้านคุณปิงนี่ก็ได้เพิ่นแต่มาอยู่ใหม่นะบ่มี วันนี้เริ่มมีค่ะบ่เป็นหยังเพิ่นเริ่มปากเนาะเบิ่งเริ่มมีเพิ่นก็ไปเอาอยู่วัน เบิ่งเบิ่งข้าวสารเพิ่นก่อน โอ้ข้าวเจ้าเพิ่นไว้พี่นะ มันสิบอกเบิ่ง เนาะเพิ่นเนาะ บ่นอนนอกเพิ่นก็สิหกให้จักหน่อยนี่เลย ล็อกแล้วบ่หามมื้อนี้
ยัง
เอ้ยเบิ่งเบิ่งโอ้บ่นอนผู้สาวเพิ่น ยังเสียหรือบ่เสียเฮาก็บ่ฮู้แล้วเพิ่นหรือว่าน้องบ่ได้ล็อกไว้บ่หรือว่าจังได ตัวนี้นี่ต้องออกไปดันข้างนอกเด้เบิ่งเดี๋ยวแม่สิออกไปดันตู้ถ่าใส่เด้อ
โดย
ไม่ตัวนั้นมันแงน เดี๋ยวสิให้บักอ้ายใส่ทางใน เผื่อน้องเพิ่นสิได้ออกมา มาเช้านี่นะบ่ได้เปิดนะ บ่ได้เปิดมึงได้แม่สิสุกเด้อ อืมได้ป่ะ อะ กวาดเบิ่งปองเยี่ยมทุกใบด้วยฮะ เบิ่งเด้อห้องนั่นกะ ล็อกดีๆ สิเด็ดมียังไงเนาะ ยังยังก็เสียแล้วว่ะลุงบูนแล้วว่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ปาดไปแล้วมื้อนี้ ล็อกบัดแล้วบ่ลูก ไปไปใส่กุญแจลูกล่ะ โอ้ยสิเด็ดพี่น้องเอ้ยลูกชายกับสัตว์ไอ ล็อกซะ ล็อกประตูประต่าง นี่น้องเพิ่นคือรุดออกอันนี้เนาะ อ่ะล็อกเลย อ่ะ อ่ะสิแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังใดเนาะ เฮาก็ได้ อืม อ่ะ เครื่องของของน้องก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งคือว่ายังครบอยู่พัดลมก็ยังตัวหนึ่งนั่นสบุนเอาไปอยู่ห้องหมอเนาะ อ่ะจังใดก็ ถ้าว่าคลิปนี้จังใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะ อ่ะจังใดก็ฝากคนใกล้แหละพี่น้องสบุนก็ได้ฝากทั้งสะพลเพิ่นแล้วเนาะ กลับมาอีกรอบนึงเป็นจังไดไม่ตู้ หื
แห้งแน่
มีแห้งแน่เจ้าอันไหน
แห้งแล้วจะกินข้าวแน่
ทางน้องเด้สาเป็นยังไง
เด้
ไปกินข้าวได้แล้วบ่
ยังเพิ่นว่า ใครๆแน่เพิ่นว่า
ใครแน่ติ
แม่น
เออพอตู้มาแล้วบ่
มาแล้วมาส่งข้าวเมื่อแล้ว
เมื่อแล้วเราว่าเมื่อคืนนี้เราเมื่อค่ำโพด
แม่น
เราว่าย่านรถเรา
ญาติ
ได้ทั้งน้องสาวเพิ่นเบ้บ่ได้มาเยี่ยมเลยบ่
บอก
หมู่น้องไม้นะ
เอ้ยเพิ่นว่ามื้อนี้จะพาน้องมาไปโรงงาน
พ่อเฒ่านะสิไปครอบบ่
แม่นไปเฮ็ดใบลาพักสามเดือน
อ๋อ อืมเพิ่นบอกบ่ทางโรงงานบอกอยู่บ่
แม่โทรบอกแล้วหมู่เพิ่นว่าว่าให้ขอบให้แน่เด้อเฮ็ดใบลาพักให้แน่เด้อโดยแล้วบัดนี้มื้ออื่นมื้ออื่นแค่พอเฒ่าไปหาอีกพอเฒ่าไปมื้อนี้เราไปจากโรงงานน้องไม้บ่ได้ไปนำ
เออๆๆ อื
น้องไม้ไปโรงงานนึง
ม อืม
หั้นนะแล้วเอาน้องไม้ไปมื้ออื่นนี่
อืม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 
มื้อนี้เพิ่นโจะเพิ่นว่าแม่ค้าไปเพิ่นว่ายาแล้วเพิ่นว่าเจ็บแอวแล้วอย่าเป้าแต่
อ่าๆ
อย่าให้น้องไม้เนี่ยพาไปโรงงานเอ้ย
โอ
ไปบอกเพิ่น้
อืมอืม
ไปขอบเพิ่นว่าให้เพิ่นเฮ็ดใบลาพักสามเดือน
อื ม
นะ ว่าในนี้
อืม
เด้อขอบไปขอบให้เด้อขอให้เพิ่นลาพักสามเดือนพอมีแห้ง
อืม
นะ
เพราะว่าเราเจ็บเป็นเนาะเราบ่ได้ว่า
แม่น
ตั้งใจบ่ไปเฮ็ด
แม่น
อ่านางฮัดเมื่อนำพ่อเฒ่าแล้วบ่
เมื่อแล้ว
อืม
บ่ไว้ดอกเมื่อแล้วนะ
โอ้มื้ออื่นนี่สิพาพ่อเฒ่าไปพุ่น ภาษาเดี๋ยวเข้าเบิ่งทางน้องเบิ่งทางในก่อนปะ ไปย่างเข้าใน ฮะ เป็นจังได สบายดี เป็นจังไดล่ะ หึ คือบ่เปิดพัดลมนี่ เป็นจังได ไผแน่อยู่บ่ อืม
โดย ไคแหน่แล้ว
อืมไผแน่แล้วกินกินได้แล้วน้ำ
ยัง
อืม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 เดี๋ยวก็เศร้าดอกอ่ะ โอ้ฟังแม่เฒ่าก็ได้คือมื้อแต่คนปิดไฟบ่ โอ
ง่ายข้างมีแต่ปวดฮาก
้ มันจะปวดฮากมันผิดยายังบ่เบิดเด้ พี่แม่เฒ่ามาอยู่ข้างพี่แม่เฒ่า อืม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  บ่ได้เจ็บปานใดแล้วบาดแผลนะอืม
เจ็บอยู่
อืมเจ็บอยู่ก็ค่อยนั่นไป อืม
เช็ดให้เพิ่นตลอด
อ่าอ่าเสร็จแล้ว อันนี้แหละเพิ่นว่าอยู่ มาแต่ทางเฮือนพุ่น
โดย
แม่สิถามเจ้าบ่ได้ล็อกประตูปองเยี่ยมบ่ ประตูปองเยี่ยมนะไขทางเข้านะ เมื่อเช้า เมื่อเช้านี่เฮาเข้าไปซ่องเบิ่งนั่นเฮาเข้าแบบพัดลมน่ะคือบ่ได้เปิด หรือว่าน้องลืมล็อกบ่นะ
บ่ได้ เราบ่ได้ เราบ่ได้เคย
ข้างบ่อนนอนเจ้าในลูก เปิดหน้ากึ่งปึ้งปูปลาว่ามันเห็นมันหลดไปปิด ไปปิดโดดบัดแม่ไปเช้านี่บัดเห็นปิดอยู่ประตูนะ วันนี้ปูปลามันไปนั่งหนดมันมาแม่บุญ ประตูปองเยี่ยมเอ้ยแม่น่ะเปิดอยู่อันข้างเอ้ยแม่นอน
อืม
เฮาสุกแล้วบัดนี้มันลงไปน้ำเฮาไปวัด เฮาว่าเออได้สิกลับไปเบิ่งบัดนี้สะพนจะโทรบอกบัดนี้ว่าประตูเฮือนห้องน้องนี่น่ะเปิดอีกแล้วปองเยี่ยมน่ะว่า เฮาก็เลยฟ้าวออกมาส่องเบิ่งว่าเปิดอีหลี
ล็อกมันระบบนะ
ล็อกเบิดแล้วเฮาเข้าไปล็อกเบิดแล้ว
อืม
เฮาเห็นว่าเจ้าเปิดซองหันซองนี่ อืม
เมื่อมาทวิตหันกับแม่ว่าแม่ก็ถามอยู่จะล็อกมันหรือว่าห้องปอห้องเฟืองนั่น
เออนี่อันนี้นะข้างบ่อนนอนน้องนะท
ล็อกมาแล้ว โอี่
ว่าเปิด้นะ บัดเมื่อนี่ต้องหาเสือกหาปอมัดคักนี่เลย อืมเพราะว่า
เอาลวดเอายังหมัดก็ได้เด้อเว้ย
เป็นลวดเป็นหยังเด้
อืมมาหมัดมาหิง
เฮาโหลดโอ้เฮาโหลดบ่คักบ่แน่เฮาว่า
แม่นแหละ
เฮาว่าสะพนเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งให้เด้อแม่หมวยเอ้ยเบิ่งให้แม่เด้อว่า
อ่า กะครั้งนะเพิ่นหันน่ะเด้
นั่นแหละจังว่าน่ะ
เบิ่งในเด้อกลางค่ำกลางคืนก็ก็แก๊กนะ
อืมเว้าอยู่
ไข่หันก็ใต้ปะแม่ทางนอก
เอ้ามันมันมันมีขโมยอะไรบัดนี้
อันนี้
บางเฮาเข้าไปวัดหันนั้น
อ่า
เพิ่นเข้าไปจับเอาอันอยู่วัดหัน เราลักขึ้นเฮือนเขาเขาน่ะมีกล้องวงจร
โอ
ให้เพิ่นไป้จับเอาแล้ว เพิ่นไปสืบสวนแล้ว
บ่แม่นผู้ บ่แม่นผู้ขึ้นเฮือนน้องม่วงบ่จักเด้อเนาะ
บ่ฮู้เพิ่นก็ว่ามันเริ่มมีขโมยช่วงทำไมไม่น่ะบ่มีมันเริ่มมีแล้ว
อ่า
เพิ่นเว้านะ
โอ้
เฮาก็เลยว่าโอ้เป็นห่วง ประตูเพิ่นเยี่ยมนางผัดไข่มีหยังแนะนำห้องนอนเจ้าน่ะเครื่องของเจ้าไปไว้ห้องนั้นเบิดบ่
ก็ไว้ในข้างบนหั่นล่ะวะ
บ่ได้มีหยังนำห้องเพิ่นมีแต่บ่อนนอนเพิ่นแหละ
เออไว้ห้องกลางบ่
เครื่องเพิ่นเอาไปไว้ห้องกลางเบิดแล้ว
ห้องกลางก็ตัวเก่าแล้วบ่ได้ล็อกตัวนั้นก็
บ่ได้ล็อกก็ อันแรกจังว่าให้มีกระเจทุกห้องแม่บอก มันจะเขาเข้าตัวนี้ได้ก็ยังห้องเนาะ
แม่นแหละ
อืม มันบ่ต้องคิดอย่างไรแม่ไปลอกให้เบิดเลยฝากให้ไว้น้ำเขาบ่หรอก
ฝากพังน้ำผู้ใกล้ให้แล้วเพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งให้แน่เด้อ ผู้เพิ่นใกล้เพิ่นเคียงให้แล้ว
ตั้งเท่าได้เด้
ฮะ ยัง
บัดจักทงเลยน้ำเกลือนี่แม่เฒ่า
ช่องนี่แล้ว
ตองอันนี้ว่าค่าค่า
เพิ่นคอยปล่อย
ค่าออกมานี่บ่คือสอง
เออพาออกมาก็ทงนี่แหละ
เป็นจังได้ได้ล้มกับแพทย์กับหมออยู่บ่มื้อนี้
ยังบ่ได้ล้มล้มอยู่ล้มก็ถามเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าว่ากินข้าวนี่ได้บ่เพิ่นล่วงแล้วว่าเพิ่นว่ากินได้อยู่
โอ้เพิ่นว่าเนาะ
อ่าบ่กินหลายเพิ่นว่า
อืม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 
บ่กินเกินกินจากบวงจากไรก่อนเด้อ
อืม เพิ่นบอกอันเนาะ
เฮาบ่เคยกินเด้อย่ามันตื่น
อืมอืมอืม
ใช่เฮาหั่น
บ่ให้กินหลายน้ำคือกันกินพอคอบ่แห้ง
น้ำเพิ่นยังพอเฮากินเพิ่นบ่พอให้กินให้กินน้ำข้าวก่อน
โอ้ โอ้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 
เพิ่นว่าให้มันละลายก่อนใช่เฮา
กินตามหมอเพิ่นแนะนำแหล้วตู้เอ้ย
แม่นเพราะมันเพราะมันเคิบใช่เฮา
อืม
นั่นนะพอมีก็ดีอันต้านเชื้อใส่มันก็พอมาเป็น
อืม อืม อืมเบิ่งได้แล้วบ่โทรศัพท์โทรศัพท์
เอา
หือเบิ่งแล้วบ่คลิปเห็นอยู่บ่คลิป
เห็นอัน เห็นอันนั้นเด้เห็นอีสัง
อืม หือ
เห็นบาซีมา
เออว่าสิมาเยี่ยมบ่
บาซีว่าอ๋อคือมันน่าคือมันน่าเปื้อแท้ว่ะ
เอ้
คือมันน่าเกี้ยงแท้เด
เอ้อ้นะ
น้องสาวนี่ว่าเพิ่นว่า บ่ได้ลงได้นี่เด้อว่า
เออ
เอาสู้สู้สู้
หาปากบ่ได้ก็บ่ต้องปาก เบิ่งแล้วคลิปเลยมีผู้ใดเข้ามาซอย อืม อันนี้แล้วเพิ่นว่าอยู่บัดเช้าก่อนแม่สิเว้าคักๆทั้งผู้ตู้แม่ตู้โลด คันออกไปแต่ห้องหมอก็เจ้าก็เมื่อนอนอยู่พุ่นแล้วตู้มันสิปะเฮือนหลายมื้อซ้ำน้องเฮ็ดกินเองได้
อืม
อยู่พุ่นก่อน ปะเฮือนหลายก็เป็นห่วงและสิได้โจรมันมีแหละ
แม่น
ไขประตูเฮาโลดตกใจเบิดไปปึ้งๆอยู่
อื
สะพนว่า
ม
ตอนนั้นข่อยเดียวเบิ่งก็บ่ได้ไขแล้วอ่ะ
ประตูหัวก็ล็อกแล้วบอก ล็อกว่าประตูหัวก็
อืมเว้าบ่ได้ก็บ่ต้องเว้าเลยมันบ่เจ็บจังเว้า หือ
หาของเราดู
หือ
ประตูอันน่ะ
ข้างบนนอนจ้าแล้ว
บ่แม่นตัวที่ว่ามัน มันใหญ่ออก
อืมอืม
ล็อกปานนั้นบ่ว่าติยังมีคนไข้เขา
นะบัดนี้ได้สิตุ้ยเบ่งอึ้งดึงงั้นตุ้ยนี่จักห้าสิบโล ใส่น้ำเกลือจักสิบถุงเช้าถุงจังเมื่อ
ตัวอย่างสองถุงพุ่น
นั่งสองถุงโอ้โห ตื่มน้ำให้คนย่านเข็ม ตื่มน้ำให้ เช้าไว้ๆจะได้หันแห้ง
อืม
ตั้งเข่าบ่เมื่อยบ่
เอาคอยเหยียดได้เหยียดแล้วก็ตั้งเหยียดแล้วก็ตั้งนะ
ค่อยเหยียดค่อยตีงแล้วเฮ้ย อืม
ราคานี้ได้อยู่เหยียดก็ได้แต่ว่าง่าย
อืมอ่ะอ่ะลองมึงดูลองเหยียดลองมึงดู อ่ะลองเบิ่งอ่ะ อืม อืมเออเออเออค่อยนอนต่ำเตะตีนจนสิทำมานี่ มันคือบ่สูดขึ้นสูดบ่ได้บ่
มีแต่หั่นลงอีกเหรอหั่นลงอีกบ่ลูก
บ่ตีนแล้วนี่เฮาหมายถึงตีนนี่ เพิ่นนอนต่ำตีนสิทำมานี่แต่บ่นอน
บ่เพิ่นยับขึ้นแล้วเพิ่นมันทุลงคงเพิ่นนอนถอยลง
เอ อ พัดลมนี่ปลั๊กไฟนี่เบิ่งเด้อ
โดย
อ่า ปลั๊กไฟเฮานี่
สิพัดอันในข้างและบัดนอนแมลง
แม่น
ยันยุง
นี่พัดลมเสือกมันยาวอยู่เสียบ
แม่ ก็เสียบหันเลยแค่แน่ เมื่อคืนก็ยุ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ดำโตดำได้หันแล้วหาเพิ่นนอนบ่มียุงบ่มียุงมุ้ง
แม่นนั่นแล้ว อืมอืมอืม นะจังไหนก็เศร้าดอก
อืม
บ่เฮิงนอนห้องหมอจักสิบคืน
มันก็ มันก็ซื่นในเลยเด้นี่นะ
นะอยากได้หยังได้ผ่าบ่ กระดาษ ยังจะปลั๊กไฟ
ไพ่มีสามอัน
ปลั๊กไฟสามตา
อืม
เด้ บัดเมื่อก็อย่าลืมเดี๋ยวของเฮา
อืม ฮะ
เนี่ย
ยัง อืมคือกันของเราเลยเนี่ยนี่หูนี่เป็นช่องปัก
โอ้พี่เด้หูน่ะของพี่มีสามตาอยู่นี่ มีสามหูวัดนี่
อืม
ต้องห่วงดอก
โอ้เอามืออื่นมือก็ได้กินแหละแต่ ซื้อเอาสัตว์
แล้วให้นี่ให้นอนจักสิบคืนน่าจะลงมัน หากะใส่ได้ด้ามธงนี่เนาะ มันจะมันสิมันสิบ่แข็งแห้ง
อ้าวเมื่อข้าวสมุดหันเด้
ฮะ
เพิ่นละว่า ข้าวเปียกบ่นะเอาบ่ลูกข้าวเปียก ข้าวเปียกบ่ฮะ
กินบ่
บ่
อ๋อใส่ใส่
ข้าวเปียกบ่
ไม่เพิ่นสดกินเบิ่งดู
เออเดี๋ยวเพิ่นมีข้าวเปียก
กินนี่เบิดแล้วบ่สะอันนั้นน่ะอยากอยู่บ่
ต้มละล่าอย่าได้ข้าวเปียกพวกเขาอันปรุงอันชินัวๆนิดนึงเพิ่นว่านะแม่บ่ชื่อข้าวเปียกต้มละล่า
หมอเพิ่นให้กินแบบใดต้องกินตามหมอแนะนำใด
กายเพิ่นนั้นว่าอยากให้กินข้าวต้มละล่าหั้นแล้ว
นั่นล่ะอีหล่ะกินตามหมอแนะนำเจ้าจะเฝ้า
อันนี้ข้าใส่แป้งนัวแล้วบ่อยากให้กินปานใด
เพิ่นให้กินน้ำเข้าก่อน
นะ
ให้เจ้า
แซ่บบ่แซ่บก็อย่า
อดกินไปก่อนเพิ่นให้กินแต่น้ำเข้าก่อนเด้อให้เจ้านั่นคนนี้ก่อน
ให้มันกินห้องกระเพาะเฮาท้องเฮานี่
แม่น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 
เพราะมัน ได้เนื้อ
อืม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 
นะ
นะนอนพักผ่อนซะแม่สิได้เมื่อเด้อเด้อ เออนอนพักผ่อนสู่เอาแห้ง ถ้าอืมถ้าเบิ่งได้ก็กดเข้าไปเบิ่งคลิปอืม เบิ่งได้แล้วว่าคุยโทรศัพท์ว่าแม่เข้ามาคือนี่ อืมเบิ่งหยังซะเบิ่งคลิปบ่
จังว่าใครแต่ว่าหน้าซื่นแน่
เออเอาเนาะ
หน้าไม่ซีในเด้หน้ามันแดงขึ้น
อืม
เมื่อวานนี่หน้าเลืองตะมืออยู่ไร
เมื่อยเด้ว่า
ทั้งเมื่อยแน่ทั้งช้ำหนาวแน่เด้ว่าเพิ่นเจ็บแน่
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อันนี้มันก็คอยใครเป็นแน่แน่นอน
สิแล้วยามเจ็บเปลี่ยนเอ็นอุ่น ไผมานั่งเฝ้า ไม่เท้า เป็นเราอยู่ อืม นี่แหละไม่เท่า
ฮะ
กินน้ำ
บ่ว่าเพิ่นบ่ให้กินน้ำ
แตะหน่อยหนึ่งบ่ได้บ่ แบบน้อยๆอะนะ ว่าเราลวงเลย น้อยๆอึกหนึ่ง
ตดแล้วบ่จ้ะน่ะ
เอออันไหนนาง อ่ะเดี๋ยวแม่เมื่อกันนะนอนพักผ่อนเด้อ
อ่า
ตายน้ำมันสิเจ็บท้องอืม
ตดเลย เอ้า
ว่าตดสิแม่จักดอกอันนี้โอ้ยตายตายตายวันนี้บ่ไหว
ตด
อืมประตูเดี๋ยวเฮาออกทางนอกก่อนเดี๋ยวแม่เมื่อเด้อลูกเด้ออืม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 อ่ะเซาไวๆนะใครดอกเหตุการณ์เพิ่นดีขึ้นแล้วก็แค่นี้จักหน่อยก็ได้เมื่อแล้วเนาะตู้เนาะ เจ้าเข้ามานี่
แรงก่อน
พอเฒ่าได้ยังมาส่ง
ข้าวหัน เพิ่นได้เข้า กับอันซีนแห้ง
อืมอืมอืม
อั่วนะอั่วมันชื่ออั่ว้
โอ อืมอืม ข้าวเจ้าหั่นบุและคันเจ้าบ่กิน
แต่ว่าถ้าไม่ถ้าว่าสิกินแมลงนี้
เออ นะ สู่ซนไปนี่แหละเฮ็ดจังไดมันขมังคังคามาแหละเนาะ
โดย แม่
อืมถ้าว่านั่นกับ เกิดชาติใดก็บ่อยากเห็นแล้วโรงหมอนี่
บ่อยากพบบ่อยากพ้อแล้วกันว่าหลีกได้สิหลีกแหล้วมันหลีกบ่ได้
อืม แม่น อีกบ่ได้เลยโอ้ย
เอาถือมาเลยเด้
จังได ดีแล้วยังเป็นแนวซำนี้คันเป็นอย่างอื่นแฮงสิปัวยากอีก
แม่น แม่น
อืม
แม่นนั่นนี่แหละ
อืมปัวแนวอื่นมันแฮงสิยากอีก
โอ้ ย จังว่ามันก็ว่าบุญอยู่ยังเพิ่นมาฮอดว่าก็บ่พอบ่พอมือเพิ่นบ่ขาดมือเพิ่นก็ยังเฮ็ดให้จนได้
อืม
หันนะ
บ่ใส่ติ่งนี่เพิ่นบ่รอดนได้เพราะว่าใส่ติ่งนี่
เพิ่นจะ เพิ่นจะมันแตกเนาะ
แม่นแตกนี่เสียได้อันตราย
โอ้ย
อืมเพิ่นก็ย้านว่ามันแตกมันหยังเพิ่นก็ฟ้าวเร่งมือเร่งหยังให้อยู่
แม่น
อืม นะฮะก็เวมาเยี่ยมยามอ่ามาอัปเดตเบิ่งอาการ
โดย โดย
อ่าย้านทาง เอฟ ซี อยากเบิ่งว่าเป็นจังไดเด้ทางน้องเมย์
โดย
อ่า มีแต่สิขอโตกลับเฮาก็ได้
โดย
จังใดก็โทรใส่เด้อ เออคันว่าสิได้มาไวหรือบ่ไวเฮาก็สิบอกดอกเพราะว่ายันว่าเฮามีเวียกไปอัน
โดย โดย
มีเวียกหลายทางแหน่มื้ออื่นเด้อจังใดก็โทรใส่เฮา
โดย เออกันเพิ่นยากหลายกับเพิ่นก็บ่มาก็ได้
อืมก็อยากมาเยี่ยมมาคอย
มื้อใดเพิ่นว่างเพิ่นจักมาได้ บ่เป็นหยัง
<laughs> มาเยี่ยมมาคอยแล้วเฮาก็ได้
เพิ่นก็ หันแห้งแน่คันใครแน่เด้เพิ่นก็ซื้อหน้าซื้อ
อืม
ตาบาน
อืมอืมอืม
เพิ่นก็บ่งมบ่เหงา
อืมอืมทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นได้เว้าแนวใดอีกแหน่บ่
เพิ่นยังบ่ได้เว้าหยัง
อืม
แต่เพิ่นมา ประกาศว่ามาเอายามาเอายาแล้วไม่ได้เอายาแล้วเพิ่นก็ยังบ่ได้ยินข้อตอบ
อืม กลางค่ำกลางคืนเพิ่นก็เยี่ยมดูอยู่เนาะ
นะ แม่น
อืมอืม
คืนหนึ่งก็มันก็ซ้ำเธอเพิ่นมาเลาะเด้
อื
ก็ธรรมดา
ม อืม
เพิ่นอิงตามว่ายันคนเจ็บแห้งบ่
อืมอืม
ยันสลบหมดบ่หันเมื่อคืนก็เพิ่นมาจอบกับพอดีเท่าผู้อยู่ข้างน้องมาน้องเมนี่เจ็บห้องโบกเลยเพิ่นก็มา
อื
มาซักยาเขายาระงับหั้นเด้แล้วก็มิดเสียงห้องเสียงทางหั้นเด้
อืม
แต่กี้แม่นอนก็ บ่ได้แล้วนอนก็เซ็กอากแม่นแล้วมันขึ้น
โอ้เราเจ็บเนาะ เราเป็นหยังคนข้างๆ
แล้วผ่าตัดไส้
อืม
ผ่าตัดเป็น
เจ้าคือการแรงจะเป็นหยังกลางค่ำกลางคืนคันว่าหมอเพิ่นบ่ทันได้มารอเนาะถูกช่วงน้องเป็นหรือหยังก็ไปเอิ้นเพิ่นนั่นแหละ
บ่ยากเพิ่นกับเพิ่นเว้าอยู่เด้คันว่าเป็นหยังปกติแล้วแม่นเออโลดเคาะตู้โลด
อืม อืม อืมเพิ่นบอกแพทย์ยามเพิ่นได้เนาะ
เพิ่นเพิ่นเว้าแม่น
อืมอืมอืม
เพิ่นก็บ่ได้ขาดบิดผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้นี้ยามชั่วโมงนี้แหละผู้ใหม่มานะ
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนยามกันเปลี่ยนกะกัน
อืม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 
เฮาจังว่าว่า เออเนาะวางใจเพิ่นได้เพิ่นก็ดูแลดีอยู่
อืมอืม อื
ทางหมอเพิ่นบ่ปะ
ม อื
หาหน้า
มอืมอืม
คือว่าเพิ่น
เพิ่นก็มาจอบมาเบิ่งอยู่ตลอดเนาะบ่ได้ปะ
แม่น แม่น เพิ่นมาปลุกมาถามหานะแต่ละคืนชาแม่นอนนี่ก็ดี
อืมอืม อืม อืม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 
ก็มาเห็นคักแม่อยู่เพิ่นก็ปกติ
อืม นะคืนที่สองแน่มาแรงนี่
ที่สองแมลง
อยู่ไปจนดีจนเศร้าพุ่นแหล้วตู้เอ้ยเฮ็ดจังได
โดย แม่น
ภาษาสั้นเฮาสิขอตัวเด้อตู้เด้อมีจังใดก็จะโทรหาเฮา
โดย โดย
เออเดี๋ยวเฮาขอตัวก่อนเจ้าก็บ่ต้องคิดหยังหลายใครแน่เด้อ
โอ้ย
ฮะ
บ่คิดเลยอ้าว
อืม
อ้าวสำบายด
โดยสีบายดีเด้อตู้เด้อโดย
โดย
นะพี่น้องเอ้ยเนาะแวะมาอัปเดตอาการของน้องเพิ่นมื้อนี้ อ่า ว่าเป็นจังไดเอออาการของเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วเนาะก็ไข้แน่แต่หากยังกินข้าวบ่ได้แต่ว่ากินน้ำได้หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย อ่าแม่บุญก็แวะมาอัปเดตเบิ่งอาการ อ่าก็ดีใจพี่น้องเอ้ยอีกบ่โดนเนาะ อ่าก็คือสิได้ออกเนี่ยให้อาการดีขึ้นก่อน เอาอยู่เฮือนน่ะคือว่าบ่มีผู้ใดเป็นหยังไดพี่น้องบัดมาโรงหมอนี่โอ้ยจักคนมาแต่บ้านใดเมืองใดเนาะตู้
บ่เห็นเห็น
แม่นบ่เคยเห็นก็เห็นพี่น้องเอ้ยนะเกิดชาติใดก็บ่อยากพ้อได้อยู่โรงพยาบาลโรงหมอ
น้องมา
แม่นทางลูกชายน่ะจนบ่เข้ามาบ่เข้ามามันเจ็บหัวมัน อืมอาจังใดมื้อนี้ก็สบุญก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจน้องเมย์ในแม่ตู้แน่สบุญนำ อ่ามื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมก่อนสิกลับบ้าน อ่า ก่อนเอาเข้าไปให้พ่อตู้แล้วมื้อนี้แม่ตู้เอ้ยนะอาจังใดสำหรับคลิปนี้สบุญก็ต้องขอบขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่เบิร์สุขุสุคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะ อาสบุญก็สิขอโตกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปสบุญ สบุญก็ดีใจพี่น้องเอ้ยที่ว่ามี เอฟ ซี คอยให้กำลังใจเนาะแต่ว่าบ่มีผู้ใหญ่ด้วย เอฟ ซี สบุญก็บ่มาฮอดมื้อนี้ อาจังใดก็สบุญก็ขอโตก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าหรือว่ามื้ออื่น จังมาพ้อกันใหม่เนาะมื้อนี้ขอตัวกันเด้อพี่น้องเด้อขอตัวลาพระจากไปแล้วสำบายดี